ตอนนี้นะคะ look ha ว่าจะทำคลิปชวนเหรียญหนึ่งนะเพิ่งหมดเขตวันพรุ่งนี้นะ แต่ว่า look ha พักเบรกไว้ก่อนนะคะ มาทำคลิปนี้ก่อนนะ เตือนเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ look ha เจอเหรียญอันตรายเหรียญหนึ่งนะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ look ha เคยนำเสนอเหรียญหนึ่งนะ เป็นเหรียญ airdrop นะคะ ที่มันจะแจกเหรียญนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันมีท่าทางแปลกๆนะคะ มันบอกว่าตอนนี้เพจมันเนี่ยประมาณว่าปิดปรับปรุงนะคะ หรือว่าเจ้าตัว Telegram เนี้ยปิดปรับปรุง แล้วมันตอนแรกมันยังขึ้นหน้าเหรียญอยู่เลยนะว่า ปิดปรับปรุงนะคะ มันก็ยังมีบอกเลยนะว่า look ha ชวนเพื่อนไปประมาณสัก 17 คนได้นะ อันนี้ก็มาเตือนถึงคนอื่นด้วยนะคะ ที่อาจจะไม่ได้คำเชิญของ look ha นะ คือว่าเหรียญเนี้ยมันปิดปรับปรุงพอมาตอนเช้าปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนนี่เนี่ยค่ะเนี่ย นี่เลย หน้าตัวมันหายไปนะคะ คือเป็นเพจผีนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเหรียญตัวนี้เป็นเหรียญอะไรนะ ตามกันต่อเลยค่ะ เขาก่อนนะ look ha เคยนำเสนอเพจ เหรียญหนึ่งไปนะในการแจกเหรียญนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูนะ เสนอไปไม่นานเอง แล้วก็ลูกค้าก็จะมาบอกตัวนี้เลยนะ เพจตัวนี้เลยนะคะนี่ airdrop นะคะ airdrop ตัวนี้เลย ที่จะนำเสนอที่เคยนำเสนอไปนะ แต่ตอนนี้ก็คือมาบอกเพื่อนๆและเตือนภัยเพื่อนๆนะคะ เจ้า airdrop juilien นะคะ แจก10 ดอลลาร์เนี่ย คือตอนนี้มันอันตรายแล้วนะ ให้รีบลดเหรียญ เข้าไปลบเหรียญด่วนนะ อาจจะพูดลิ้นพันกันนะคะ เข้าไปลบเหรียญด่วนนะ ก็เป็นการเตือนภัยก่อนที่จะชวนเหรียญอื่นนะ แต่ลูกค้าก็บอกเคล็ดลับในการแยกกระเป๋าเหรียญไว้แล้วนะคะ นี่เลยตอนแรกอ่ะมันขึ้นมายังจะเป็นรูปหน้าคนของเมื่อกี้อยู่นะ พอมาเช้าตอนประมาณสักตี 5ของวันเนี้ย มันขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ หน้าผีอย่างนี้เลยนะ เหมือนเพจผี <laughs> เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเทเลแกรมผีนะ ก็เลยว่าลูกค้าก็เตือนในกลุ่มแล้วนะคะ ว่าลบเหรียญตัวนี้ออกนะ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ที่ อันนี้นะคะ ตอนแรกมันบอกว่าเป็นรอบสองนะ ก็เริ่มแบ่งๆแล้วทำไมรอบแรกมันไม่จ่ายรอบสองมันบอกมาจ่ายทีเดียวกับรอบสองนะคะ ก็แต่ลูกค้าก็กันไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่า แยกกระเป๋าเหรียญตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ จะทำการงดใช้ของกระเป๋าเหรียญ เมตามาร์กตัวนี้นะ คลิปนี้ก็คงไม่นานนะคะ มาเตือนภัยเพื่อนๆเฉยๆนะ ตอนแรกนี่เลยเนี่ยมันบอกว่า look ha ชวนได้ 17 คนนะคะ ก็ตีกันเล่นๆอะไรเงี้ยก็ประมาณ คิดไว้ละว่าต้องได้1,000 กว่าบาท แต่พอมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันเริ่มขึ้นอย่างนี้เลยนะ มันก็บอกว่าประมาณว่า เพจปิดเขาเรียกว่า ปิดปรับปรุงระบบนะคะ ต่อพอตอนเช้ามาก็เจออย่างนี้เลย เสียดายไหมก็ มันของฟรีเนาะมันก็มีบ้างนะคะ ที่เสียดายแต่อยากมาเตือนเพื่อนๆนะว่า ถ้าใครมีเหรียญตัวนี้ juilien นะคะ ให้ลบออกนะ แล้วก็งดใช้กระเป๋าตัวนี้นะ งดใช้กระเป๋าที่กับเพจตัว juilien นะคะรีบลบเหรียญออกนะ โอเค คลิปนี้ก็มาเตือนภัยสั้นๆนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะ